สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคณะกรรมการด้วยครับ สวัสดีครับ โอ้แม่คุณคนงามพี่ขอถามคนงามตามวัย ว่าที่ห้องดวงใจ มีใครมาจับจองหรือยัง หากว่ายังไม่มี เห็นทีพี่พอจะมีทาง แต่พี่จนกลัวจังกลัวน้องนางเจ้าจะไม่ต้องการ พี่ไม่เคยมีแฟนหากว่าแม้นเจ้าไม่เชื่อพี่ ก็พาใจพี่ดูสิพี่ยอมพี่ชีวิตให้เป็นเดิมพัน แต่ถ้าพี่ตายไป แล้วใครเขาจะเฝ้าคุ้มกัน หากมีคนคอยระรานคิดดูมีพี่อยู่ปลอดภัย พี่อยู่เดียวเปลี่ยวใจ พี่ยังไร คนมาเป็นแฟน ถ้าได้เธอเกี่ยวแขนเที่ยวโชว์แม้จะโก้เหนือใคร เมื่อยามร้อนยามหนาวหรือคราวพี่เจ็บป่วยไข้ ไม่อาทรรอกใจเพราะเธอเฝ้าปนเปลือปลอบใจ พี่ไม่เคยมีเมีย ไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกอำให้โชมงามน้องเจ้าตรมใจตายโปรดเมตตาสงสารให้ทานรักที่เธอชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมีเมีย พี่อยู่เดียวเปลี่ยวใจ พี่ยังไร คนมาเป็นแฟน ถ้าได้เธอเกี่ยวแขนเที่ยวโช แม้จะกู้เนื้อใคร เมื่อยามร้อนยามหนาวหรือคราวที่เจ็บป่วยไข้ ไม่อาจหวนร้อนใจเพราะเธอเฝ้าบนเปลือปลอบใจ พี่ไม่เคยมีเมีย ไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกอำให้ชมงามน้องเจ้าตรงใจตายโปรดเมตตาสงสารให้ทานรักที่เธอชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมีเมีย ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือตัวนะครับ
ครับผม
พี่ไม่มีแฟนค่ะ
ครับบอกว่ายังไม่มีน่าจะยังไม่มีนะครับ
อายุ15เองยังไม่ต้องมีหรอกยังเด็กอยู่นะคะ
<laughs> ครับผม ครับโอ้โหวันนี้
โอ้โหเรียงหน้ามาเลยนะคะ
กำลังใจเชิญด้านบนเลยนะครับมอบพวงมาลัยน้ำใจ บนเวทีกันเลยนะครับ
ค่ะมอบให้กับน้องธีรชัยสาวงนะคะจากโรงเรียนเทศบาล6นครเชียงรายอำเภอเมืองเชียงรายส่งเข้าประกวดนะคะ
ครับ
เป็นอีกหนึ่ง
เนาะ
เยาวชนที่มีความสามารถในค่ำคืนนี้นะคะ
วันนี้เลือกเพลงที่มีจังหวะคึกคักนะครับ
ใช่แล้วพี่ไม่มีแฟน
ก็ ขยับจังหวะนะครับ อบอุ่นขึ้นมา พอสมควร
มาพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับกำลังใจพวงมาลัยเนี่ยนะคะมาให้พร้อมๆกันจะได้ทีเดียวไปเลยนะคะ ยังมีอีกไหมคะ เชิญได้เลยนะคะบนเวทีได้เลยค่ะโอ้โหล้นหลาม พี่ก๊อฟ
เดี๋ยวต้องลุ้นกันนะครับว่าน้องธีรชัยจะเป็นอย่างไรในช่วงของการประกาศผลนะครับ
ค่ะจะติดรอบ5คนหรือเปล่านะคะ นี่ใกล้จะหมดครึ่งแรกแล้วค่ะใกล้แล้วนะคะ
ผ่าน